จ้าจ้าย่างมากะมาพ้อเห็ดขาลายเบิ่งแหน่สองดอก อุ้ย งามงามงาม สวยสวยจ้า แต่ยังบ่ตัดขาจ้ะ เอาไว้ไปตัดอยู่เฮือนเวลาต้มน้ำเดือดๆแล้วตัดลงมันจังบ่ดำ พ้ออีกดอกแล้ว นี่ มีอีกบ่ มีอีกบ่ พอได้เก็บอยู่จ้า ทางนี้อีกดอก ทางนี้อีกดอกเบิ่งเนี่ย โอ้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  โอ้ย มันเฒ่าปะ เอ้ย ดอกนี้ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ดอกนี้ มีอีกบ่ มีอีกบ่ มุมนี้ได้สองดอกจ้า เออ จ้า ได้สองดอก เอ้ย สี่ดอกก็สิเต็มตะกร้าได้นี่ <laughs> แน่พี่น้อง จ้า มาเลาะป่าจ้ะ มาเลาะป่า อากาศดี มาเลาะเบิ่งเพื่อมีเห็ดก็ได้เห็ดอยู่เด้นี่ ก็พอได้อยู่เด้นี่ บ่รู้สิมีอีกอยู่บ่จ้ะ มาย่าง สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะจ๊ะ มาเลาะป่ายามเช้า เพื่อมีเห็ดหลงเหลือ แต่ก็ได้เห็ด ไปเลาะป่านำกันจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา กดติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณหลายๆจ้ากำลังสิย่างเลาะเข้าไปเบิ่ง เพื่อมันมีอีก ปีนี้เห็ดมันหน่อยเด้อจ้ะเด้อ จ้ะบรรยากาศ ป่าเห็ด ได้พอแกงแล้วล่ะ วันหยุดมาเลาะจักหน่อย สรุปเดินทั้งป่าได้เห็ดแค่นี้จ้ะ ได้เห็ดขาลายแค่นี้เด้อพี่น้องเอ้ย นี่แหละจ้ะ เห็ดผึ้งขาลาย ได้พอแกงอยู่จ้า เดินทั้งป่าเห็ดบ่มีแล้วจ้ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านเด้อจ้ะเด้อที่เข้ามารับชมให้กำลังใจจ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวสิพาไปเลาะอีกว่ามันสิมีเห็ดหลงเหลืออยู่บ่ ไปแล้วจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า ได้พอแกงแล้วล่ะ สี่ดอกนี่ก็ได้หม้อนึงแล้วนี่ ดอกใหญ่อยู่ ขอบคุณหลายๆจ้า